เป็นการแสดงร่วมกันของสองประเทศเลยนะคะต้องถามคุณสมบัติก่อนว่าจริงๆแล้วกัมพูชานี่เขาก็มีการเชิดสิงโตด้วยเหรอคะ
มีครับมีเหมือนกันครับ
เป็นที่นิยมเหมือนกัน
เป็นที่นิยมมากครับเวลาที่เขาเปิดงานอะไรที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาจะมีการแสดงเหมือนกันครับ
ประวัติของเขานะคะมีตำนานเล่าขานกันว่าในสมัยราชวงศ์ชิงนะคะช่วงของจักรพรรดิเฉียนหลงค่ะขณะที่ท่านได้เสด็จออกจากท้องพระโรงให้ข้าราชบริพารได้เข้าเฝ้านะคะปรากฏว่าท้องฟ้าเกิดมืดสลัวลงและก็มีสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายสุนัขตัวใหญ่ขนปุกปุยลอยมาทางทิศตะวันออกนะคะพร้อมกับเสียงมโหรีประโคมกึกก้องสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็มาหยุดลงตรงหน้าพระที่นั่งแล้วก็หมอบลงก้มศีรษะสามครั้งแบบนี้แหละค่ะ จากนั้นก็ลอยหายไปทางทิศเหนือเลย เขาก็เลยเชื่อว่า เฉพาะผู้มีบุญญาธิการเท่านั้นนะคะจะได้พบเห็น สัตว์